สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พี่จอยได้รับพัสดุชิ้นหนึ่งนะคะ มาจากน้อง พลวัฒน์นะคะ น้องพลวัฒน์หรือว่า หลานบอลหรือว่าพี่บอลน้องบอลของ เพื่อนๆYouTube นะคะ รู้จักกันดีเนาะ ไม่ทราบว่าน้องส่งอะไรมาให้นะคะ เดี๋ยวพี่จอยขออนุญาตเปิดดูเนาะ นะคะ เรามาลุ้นกันค่ะว่าน้องเขาส่งอะไรมาให้นะคะ มีแต่น้องเขาบอกว่าเขาจะส่งของมาให้นะคะ พลวัฒน์ที่หลานบอลเนาะช่อง ทำกินสไตล์บ้านๆนะคะ ฝากน้องไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆมีเวลาก็ลองเข้าไปดูนะคะ น้องก็จะไลฟ์วันเว้นวันคือ จะเป็นช่วง1 ทุ่มนะคะ1 ทุ่มครึ่งน้องจะไลฟ์สดเนาะหลายๆคนรู้จักนะคะ คนทำกินสไตล์บ้านๆเนาะ นะคะ ไม่ทราบว่าน้องเขาส่งอะไรมาให้เนาะเรามาลุ้นกันดีกว่านะคะ มาแล้วนะคะ โอ้ นี่ค่ะ เป็นปลา นะคะ ปลาแห้งนะคะ ปลาที่ เป็นปลาตัวเล็กๆแคลเซียมอย่างดีเลยนะคะ ถูกใจค่ะ ถูกใจนะคะหลานบอลถูกใจป้าจอยค่ะ เพราะว่า เป็นมีแคลเซียมสูงนะคะ เอามาทอดทาน กับแกงต่างๆได้นะคะนี่ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลานบอลมากๆเลยที่ยังมีน้ำใจเนาะ ส่งของนะคะ จะเป็นปลาซิวหรือว่าเขาเรียกปลาอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะแต่เป็นปลาแห้งนะคะ ถูกใจค่ะ ถูกใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณหลานบอลนะคะ แล้วก็ฝาก ช่อง หลานบอลด้วยนะคะ ช่อง คนทำกินสไตล์บ้านๆเนาะ นะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านแล้วก็ขอบคุณทุก กำลังใจที่เข้ามาชมมาดูนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคนให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ